สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ก็ขอขอบคุณรูปวาด fan art น่ารักน่ารักจากน้อง เอฟ ซี ด้วยนะคะ รูปนี้ก็วาดรูปแล้วก็ระบายสีอวตารพี่อ้อมนะคะ ในเกม Roblox ส่งมาจากของน้องแทนค่ะ ว้าว รูปวาดน่ารักมากๆเลยจ้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox กันเหมือนเดิม แล้ววันนี้นะคะ เราก็อยู่กันใน map ของ Book of Monster กันค่ะ ในตัวเกมจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยจ้า โอเคค่ะ สำหรับยกแรกนะคะ เราก็ลองมาเป็น monster กันดูบ้างดีกว่าค่ะ ในเกมนะคะ ก็จะมี monster ของหนังสือนะคะ ก็จะมีทั้งตัว Minotaur นะคะ มีบ้าน มีลามาบอท ว้าว แล้วก็มีเจ้ากระดาน monster ด้วย ก็จะเป็น monster น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย เอาล่ะ เข้า map มาแล้วยาฮู โอ้โห นี่มันยีราฟหรือว่าลามะกันเนี่ย อุ้ย ความสามารถของมัน ว้าว ปล่อยหัวเป็นจรวด missile ได้ด้วย โอ้โห ระเบิดทีนึงนี่บ้านพังเลย โอ้โห กระโดดสูง ทำลายล้างพื้นได้ด้วย โอ้โห นี่ท่าไม้ตาย ว้าว สุดยอดเลย โอ้โห map นี้นี่น่ารักผุดๆไปเลย ฮ่า ได้ โอ้โห จิกบ้านได้ด้วย ป๊อกป๊อก อืม เจ้าพวกมนุษย์ <laughs> งานนี้แหละ เละเป็นโจ๊กแน่ๆ อืม กำลังเล่นสวนสนุกกันอยู่เลย ไปเลยพวกเรา ลุยเข้าไปเลย บุกเข้าไป อืม เอาละ เจ้าพวกมนุษย์ แอบอยู่ตามบ้านเหรอ อืม ไม่มีทางรอดหรอก เอาละพวกเรา ทำลายล้างหมู่บ้านนี้เลย ปล่อยท่าไม้ตายเลยพวกเรา เอ้ย จะไปไหน นี่แน่ <laughs> วิจิกเป็นไก่เลยอะตีโป๊กโป๊ก อืม อืม แซ่บหลาย เอ้ย นี่แน่ เห็นนะ ตาวิเศษเห็นนะ โดดยองยองอยู่ตรงนั้นน่ะเอ้ย นี่แน่ อืม ต้องทุบพื้น ตีน่ะ ตีน่ะ ว้าว ดูสิ เจ้า monster ตัวนี้นี่โหดชะมัดเนี่ย อ๋อพวกเรา ลุยหน้าเข้าไปเลย เฮ้ย ตีน่ะ ตีน่ะ อุ้ย จิกไม่โดน เฮ้ย จะหนีไปไหนล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าแย่แล้วแย่แล้ว monster พวกนี้หลุดออกมาจากในหนังสือ อ้าย พวกเราทำยังไงดีไอ้ทำยังไงล่ะ ก็วิ่งหนีสิ อ่าฮ่าฮ่า วิ่งหนีไม่ทันหรอก อาเจ้าบ้านปล่อย skill เลย อืม ฮ่าฮ่า เฮ้ย เจ้าวัวน้อย เฮ้ย เร็วเข้าเร็วเข้า เจ้าพวกมนุษย์น่ะ หลบอยู่ด้านนู้นกันหมดเลย เฮ้ย อย่าเราอย่าเราช่วยฉันด้วย ฉันด้วย อืม ไม่มีใครช่วยเธอหรอกแม่สาวน้อย ฮ่าฮ่า ขยา ปุ้ง โอ้โห ถึงกับพื้นบุ้มเลยเหรอ เอาละไม่น่า อืม อุ้ยใครตด <laughs> มีคนตดหรือเปล่าเนี่ย อืม ไอ้ไม่ใช่ เมื่อกี้มันเป็นระเบิดของฉัน เฮ้ย ไม่น่า ไม่น่า โอ้โห ดูดิ บ้านพังราบคาบเลยอะ <laughs> เอาละค่ะ ยกที่หนึ่งก็ผ่านไปแล้วนะคะ ว้าว โอ้โห ดูดิ ตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย เอาละค่ะ มายกที่สองกันต่อดีกว่านะคะ พี่อ้อมก็จะลองเล่นเป็น monster บ้านดูดีกว่านะคะ เอาละไปกันเลยยาฮู โอ้โห บ้านมีกุญแจล็อกด้วยเหรอเนี่ย อ่าฮ่าฮ่าคราวนี้แหละฉันเป็น monster บ้านแล้ว ไปเลย skill ของฉัน อืม สร้างพายุหมุน ฟิวฟิวฟิว อ่า เป็นยังไงล่ะเจ้าพวกมนุษย์ <laughs> ฮ่าฮ่าแถมลิ้นห้อยต่างหากนะเฮ้ยเฮ้ยคือว่าช่วงนี้มันอากาศร้อนนะนะนะ ฉันก็เลยลิ้นห้อยอ่ะ อืมเจ้าพวกมนุษย์นี่หนีไวกันจริงเลยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะเอาลิ้นเนี่ยเลียให้หมดเลย <laughs> แบบแบบแบบ โอ้โห ดูสิเจ้าพวกมนุษย์นี่ตัวเล็กกระหลิวจิ๋วแค่นี้เอง ไปเลย ต้องปล่อยเฟอร์นิเจอร์ออกมาจากปล่องไฟ ฟูฟูอืม เป็นยังไงบ้างเจ้า monster กระดานไอ้ลูกพี่กำลังทำงานอยู่ลูกพี่เจ้าพวกมนุษย์น่ะมันหนีไวกันจริงๆเลย ถ้าอย่างนั้นก็พังบ้านมันเข้าไปเลยสิเจ้าพวกลูกน้องได้เลยลูกพี่ เอาละจะปล่อยเฟอร์นิเจอร์ออกมาแล้วนะ ฟิวฟิว เอ้ยช่วงนี้เฟอร์นิเจอร์มันเซลล์อยู่แล้วเนี่ยลูกพี่ถึงได้มาปล่อยเฟอร์นิเจอร์เนี่ย อืมทำไมปล่อยเฟอร์นิเจอร์ มันก็ไม่สามารถที่จะกำจัดเจ้าพวกมนุษย์ได้นะสิ เอาละพวกเราลุยหน้าไปทางด้านนู้นเลยท่าทางเนี่ยเจ้าพวกมนุษย์จะอยู่ที่นี่ เฮ้ยปล่อย skill เลยยาฮู โอ้โหลูกพี่ ลูกพี่นี่ตดเหม็นชะมัดเลย เฮ้ยไม่ได้ตดเขาเรียกว่าปล่อย skill โอ้ นั่นไงนั่นไงรู้สึกว่าจะเห็นเจ้าพวกมนุษย์หลบอยู่แถวนั้นนะ เอาแล้วพวกเราทำลายเมืองของเจ้าพวกมนุษย์เลย ฮยาฮยา โอ้โหลูกพี่เสียหายหลายล้านนะเนี่ย อุ้ยเราเป็น monster นะเราก็ต้องทำลายบ้านเมืองสิบุกเข้าไปเลยยาฮู ฮ่าฮ่าเจ้าพวกมนุษย์อย่าคิดนะว่าจะหนีรอดจากเงื้อมือของ monster อย่างพวกเราอ่ะ อืม อาจารย์เอ๋เห็นนะอืมอย่างนี้ต้องสร้างพายุหมุน ฟิวฟิวฟิว อ๋อโหลูกพี่อย่างกับพายุเฮอริเคนเลยนะครับ อืมแค่นี้ยังน้อยไป เดี๋ยวจะทำให้เจ้าพวกมนุษย์รับรู้ซะบ้างว่า monster อย่างพวกเราอ่ะฮ่าฮ่ามันโหดขนาดไหน เอาละไม่น่าไม่พังกำแพงเมืองไปเลย อ๋อลูกพี่ลูกพี่นี่จ๊าบจริงๆเลย อยู่แล้วอยู่แล้วอืมไม่น่าไม่น่าเป็นบ้านกันมาพังบ้านด้วยกันนี่ไม่น่าไม่น่า โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วฉันหลบอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วโอ้ยเพ่นดีกว่าพวกเรา เฮ้ยไม่น่าไม่น่าเฮ้ยเห็นหน้าเห็นหน้าอยู่ในนี้เหรอเฮ้ยเราอยู่ในปราสาทนี้เต็มเลยไอ้พวกเรามาช่วยกันหน่อยเร็วเฮ้ยไม่น่าไม่น่าโอ้ยไอ้ทุบมาจริงๆเลย เอาเฮ้ยหายไปไหนล่ะเฮ้ยอยู่ตรงนั้นเฮ้ยแวบแวบชวบชวบ เฮ้ย หนีไม่รอดไปได้อีกแล้วเฮ้ย อืมเอาละพวกเราตามไปเร็วตามไป อืมเฮ้ยอย่างนี้ต้องสร้างพายุหมุนอีกรอบตีเลยพายุเฮอริเคนฟิวฟิวอ่า ลาก่อยนะจะพวกมนุษย์ฮ่าฮ่า เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็ทำลายล้างเจ้าพวกมนุษย์ในเมืองได้แล้วค่ะว้าวดูสิบ้านเมืองไม่เหลือเลยยาฮูว้าวดูสิโอ้โหยบ้านเมืองนี่เสียหายหลายแสนนะเนี่ย <laughs> เอาละค่ะเรามาต่อกันยกต่อไปกันดีกว่านะคะน้องๆเราก็จะลองมาเล่นเป็นคนหนี monster กันบ้างดีกว่านะคะแล้วเราก็มีสัตว์เลี้ยงของเราเป็นมินิทอร์ได้ด้วยค่ะ โอเคเข้ามาแล้วเอาละค่ะเราต้องพยายามกดปุ่มสีแดงข้างหลังของเจ้า monster พวกนี้นะคะ เอาละอืมตอนนี้นะเราขึ้นมาบนตึกดีกว่าไปเลยเราสามารถที่จะกระโดดสูงได้นะคะแล้วก็บินพุ่งไปได้ค่ะ ยาฮู นี่โอ้โหกระโดดพุ่งได้ด้วยเฮ้ยแย่แล้วโอ้โหเจ้า monster ออกอาละวาดอีกแล้วอ่ะไม่ได้การแล้วต้องเอาไปจัดการ ไม่น่าจะต้องเหยียบบนหลังเฮ้ยชาฮึบเออเฮ้ยแย่แล้วมินิทอมาแล้วเฮ้ยชาฮึบ ไฮยาเฮ้ยโอ้ยวืดวืดไม่โดนไม่โดนเฮ้ย ทางนู้นทางนู้นเฮ้ยชึบเจ้าตู้ไปรษณีย์เฮ้ยจะไปไหนเจ้ากล่องไปรษณีย์ <laughs> โอ้โห monster เต็มเลยอุ้ยไม่แน่อุ้ยอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนอีกนิดนึงชะฮึบชะฮับเฮ้ยไฮยา เอ้ยโอ้โหกระเด็นเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยมึนแป๊บเอาละจัดการตัวต่อไปก่อนก็แล้วกันอืมทางนี้ทางนี้ไม่แน่จะวัวน้อย <laughs> เฮ้ยเออเฮ้ยพังตึกใหญ่เลยนี่เดี๋ยวก่อนนะต้องอ้อมไปทางด้านหลังเฮ้ยไฮยาเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเหลือหัวใจเดียวแล้วเอาละหลอดเลือดจะหมดแล้วยาฮู อืมจัดการไปได้แล้ว โอเคมาจัดการ monster ตัวต่อไปดีกว่าอืมเจ้าบ้านน้อยชะแวบอืมเอาละไปนะเฮ้ยเจ้าวัวน้อยเฮ้ยจะไปไหนหนีไปไหนเฮ้ยไฮยา ไฮยาแล้วยาแล้วเฮ้ยไป skill แล้วเหรออืมไปนะ ระวังให้ดีนะพวกเราอืมฮาชิบเฮ้ย ตีไหนเจ้าบ้านจะไปไหนล่ะโอ้ยแต่ตัวนี้นี่โหดมากๆเลย ต้องระวังตัวให้ดีๆนะพวกเราทุกคนเฮ้ยกระโดดสูงอีกแล้วเฮ้ยระวังนะไประเบิดที่พื้นให้ชึบไม่นะเฮ้ย ไม่โดนไม่โดนเอาไหมเอาไหมเฮ้ยอีกนิดนึงเราก็จะขี่บนหลังมันได้แล้วเฮ้ยให้ชะฮึบเฮ้ยให้อะไม่แน่อย่างที่สุดก็กดปุ่มได้แล้วโอเคเหลืออีกหัวใจเดียวเฮ้ยของเราก็เหลือสองหัวใจเหมือนกันเฮ้ย ไปหัว missile อีกแล้วเหรอเฮ้ยให้ชะฮึบอืมเดี๋ยวกันนะรอ cooldown แป๊บเอาล่ะปุ่มสีแดงมาแล้วอืมงานนี้แหละไหนสิฉันแน่ยาฮูตีแน่อืมเด้งดึงเด้งดึง ยาฮูเราก็ชนะ monster ไปแล้ว โอเคแล้วมันต่อกันที่ยกต่อไปกันเลยอู้นี่มัน map ในทะเลนี่นะโอ้ดูสิมีเรือเยอะแยะเลยอ่ะ โอ้บลักกี้ดูสิ monster มาบุกแล้วเฮ้ยพี่อ้อมฮะจัดการเลยฮะเหมียวอืมได้เลยบลักกี้ไม่แน่ต้องขึ้นไปเหยียบปุ่มแดงๆบนนี้ฮะชึบชึบฮึบ อืม ลากก่อยนะจ๊ะเจ้า monster น้อย <laughs> อืมเจ้ากระดานจะไปไหนล่ะเฮ้ยชะฮึบ ฟึบไม่นะ อ่าจัดการไปได้อีกหนึ่งแล้วเฮ้ยเจ้าบ้านจะกระโดดไปไหนล่ะอืมจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนเฮ้ยชะฮึบ เฮ้ยวืดวืดฮึบเอาไหมเอาไหมอืมเจ้าตัวบ้านนี่จับยากชะมัดเลยเฮ้ยเจ้ากระดานเฮ้ยจะไปไหนชะฮึบไม่แน่กดปุ่มได้แล้ว เฮ้ยแย่แล้วเฮ้ยตีแน่ โอ้ตอนนี้สูงชะมัดเลยชะฮึบ อืมเฮ้ยไฮยาเออเฮือกกระเด็นออกมาเลยเหรอเนี่ยเออเฮ้ยมึนแป๊บอืมเกือบตายเลยโหหลอดเลือดเหลือแค่สองดวงเท่านั้นเอาละจังหวะนี้แหละยาฮูได้แล้วอืมอุ้ยมากันสองตัวเหรออืมถ้าอย่างนั้นก็ต้องรีบจัดการแล้วสิเดี๋ยวทะเลพังชะฮึบอืมอ่ะเฮ้ยหน้าทิ่มเฮ้ยอืมไม่เป็นไรยังเหลือเลือดอีกหนึ่งดวงเอาละบลักกี้ลุยต่อโลดอืมเจ้าบ้านน้อยจะไปไหนล่ะชะฮึบอืมต้องหลบให้ทันโอ้ เออเฮ้ยปล่อย skill อุ้ยถ้าไม่ตายเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนโอ้โหแต่ตัวนี้นี่น่ากลัวชะมัดเลยชึบฮึบต้องค่อยๆย่องไปฮับนี่ฮ่าได้อีกปุ่มหนึ่งแล้วโอเค เหลืออีกสองตัวนะเจ้า monster อืมโอเคเราจะค่อยๆย่องไปข้างหลังนะชึบฮึบ อือหือ ชึบอือสูงชะมัดเลยไฮยาเอาล่ะได้อีกปุ่มหนึ่งแล้วอืมทีนี้ตัวต่อไปฮึบเฮ้ยเฮ้ยอืมพัดเป้าพัดเป้าฮึบเฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงเชื่อฮึบฮ่าโอเค ได้แล้วโอ้ยให้พวกเราระวังด้วยนะโอ้ยไปตำรวจ missile ด้วยชึบอืมตีแน่ เย้ โอเคค่ะน้องๆ ตอนนี้พี่อ้อมก็ level up แล้วนะ สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่เคยเล่นแบบนี้เนี่ยพี่อ้อมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะ สามารถกดเข้าไปโหลดเล่นกันได้เลย แล้วก็ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนทำคลิปต่อไปด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย